สวัสดีค่ะ ช่วงพี่ขวดเข้าครัววันนี้เราจะมาทำเมนูหมูทอดกระเทียมกันนะคะ สิ่งที่ต้องเตรียมในวันนี้นะคะ ก็จะมีเนื้อหมูค่ะ กระเทียมสับ แป้งทอดกรอบ แล้วก็นมสดแค่นี้เองค่ะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันได้เลยค่ะ เริ่มจากให้เรานำเนื้อหมูนะคะ มาหั่นเป็นเส้นบางๆค่ะ เนื้อหมูเนี่ยเราจะใช้ส่วนไหนก็ได้นะคะ แต่วันนี้ที่เราใช้อยู่เนี่ยเป็นสะโพก เพราะว่าพอดีที่บ้านเรามีอยู่พอดีนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครมีสันนอก มีสันคอก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกันนะคะ เมื่อเราหั่นหมูเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ คราวนี้เราก็จะมาทำการหมักหมูกันค่ะ วันนี้เราใช้หมูครึ่งกิโลนะคะ ก็จะใช้ น้ำตาลทราย หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ซอสปรุงรสฝาเขียว หนึ่งช้อนโต๊ะเช่นเดียวกันค่ะ ซีอิ๊วขาว หนึ่งช้อนโต๊ะเช่นเดียวกันนะคะ อัตราส่วนของเราจะใช้เท่าๆกันหมดเลยนะคะ ซอสหอยนางรมก็เช่นกันค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะเหมือนกันเลย พริกไทยป่นตามชอบเลยนะคะ เสร็จแล้วให้เราคลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างเข้าด้วยกันค่ะ สูตรนี้เนี่ยเราได้มาจาก ร้านที่ตลาดนัดนะคะ เขาขายหมูทอดกระเทียมขายดีมากๆเลย ก็เลยถามสูตรเขามานะคะ เขาก็เลยบอกมาแล้วเราลองทำดูแล้ว อร่อยมากๆก็เลยอยากเอามาแบ่งปันกันค่ะ พอทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ ก็ให้เราใส่กระเทียมสับลงไปได้เลยค่ะ อันนี้คือตามชอบเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าชอบหอมๆก็ใส่เยอะได้เลยค่ะ พอคลุกเคล้าเข้ากันดีแล้วนะคะ ก็ให้เรานำหมูที่เราหั่นไว้ลงคลุกเคล้าได้เลยนะคะ เนื้อหมูนี่อย่างที่บอกนะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบทานเป็นสันคอ ก็ใช้สันคอก็ได้ หรือจะเป็นสันนอกก็ได้ แต่พอดีวันนี้ที่บ้านเรามีสะโพกอยู่ในตู้เย็นนะ เราก็เลยเอาในส่วนของสะโพกมาทำค่ะ ตรงนี้นี่ให้เราทำการนวดนวดเขานิดนึงนะคะ หมายถึงว่าให้เราคลุกเคล้าเขานานๆหน่อยค่ะ พอดูว่าเข้ากันดีแล้ว ให้เราเตรียมนมสดนะคะ จะใช้เป็นนมโรงเรียน เป็นนมสดรสจืดยี่ห้ออะไรก็ได้นะ หรือว่าจะเป็นนมคาร์เนชั่นก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ตรงนี้นี่ให้เราใส่ลงไปให้พอท่วมๆหมูค่ะ แล้วก็ทำการคลุกเคล้าหมักเขาไว้นะคะ สูตรนี้นี่จะเป็นสูตรที่อร่อยมากๆ แล้วก็หมูนุ่มนะคะ ที่ร้านนี่คือทำออกมาขายดีมากๆ ขายแทบไม่ทันเลยค่ะ เมื่อเราคลุกเคล้าได้แบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราก็มาเตรียมในส่วนของแป้งทอดกรอบค่ะ ให้เรานำแป้งทอดกรอบมาละลายน้ำเอาให้แบบออกข้นๆนิดนึงนะคะ ที่เห็นนี่เราก็จะใช้ประมาณ สิบ ช้อนโต๊ะค่ะ ผสมให้เขาออกเป็นแบบข้นๆ อย่าให้เหลวนะคะ นี่นะคะเราก็ผสมแป้งทอดกรอบให้ข้นประมาณนี้นะคะ เนี่ยให้มีความยืดยืดหนืดหนืดอยู่บ้างแบบนี้นะคะ แล้วก็ให้เราเทแป้งทอดกรอบลงในหมูที่เราหมักไว้ได้เลยค่ะ แล้วก็ให้เราคลุกเคล้าเขาแบบนี้เลยนะคะ ตรงนี้นี่ให้เราใช้เวลาในการคลุกเคล้าสักนิดนึงนะคะ ประมาณ ห้าถึงสิบ นาที คลุกไปแบบนี้เรื่อยๆนะคะ เมื่อคลุกเคล้าเข้าที่ได้ดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะหมักเขาไว้แบบนี้หนึ่งคืนนะคะ เราสามารถหมักไว้ก่อนตอนเย็นแล้วก็ตอนเช้านำมาทอดก็ได้ หรือว่าถ้าใครที่ทานเป็นมื้อเย็นนะคะ ก็หมักไว้ตอนเช้าก่อนออกไปทำงานเสร็จแล้วเย็นกลับมาบ้านก็ทอดได้เลยค่ะ คือจริงๆเนี่ยทางร้านบอกว่าถ้าเกิดว่าเรามีถังน้ำแข็งนะ ให้เราหมักในถังน้ำแข็งจะได้หมูออกมาอร่อยกว่าหมักในตู้เย็นนะคะ แต่ว่าเราทำทานเองที่บ้านนะเนาะ เราก็ไม่มีถังน้ำแข็งก็คือแช่ตู้เย็นช่องธรรมดาได้เลยค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นหมูที่เราหมักเอาไว้แล้วหนึ่งคืนนะคะ ตอนนี้เราก็ไปตั้งกระทะเตรียมไว้ได้เลยค่ะ เราก็ตั้งกระทะให้ร้อนเลยนะคะ เสร็จแล้วให้เราปรับเป็นไฟกลางค่ะ นำหมูลงทอดได้เลยนะคะ ช่วงแรกยังไม่ต้องคนเขานะคะ ปล่อยให้เขาเซ็ตตัวสักพักหนึ่งก่อนค่ะ พอดูว่าเริ่มเหลืองแล้วนะคะ ทีนี้ก็ให้เราค่อยๆขยับขยับเขาค่ะ นี่นะคะ เราก็ทอดได้มาแบบนี้นะคะ พอดูว่าสุกกำลังดีแล้วนะคะ ก็เตรียมนำขึ้นได้เลยค่ะ ที่เหลือนะคะ เราก็นำลงทอดได้เลยค่ะ พวกแป้งแป้งที่เหลือก็คือให้เราโรยลงไปได้เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หมูทอดกระเทียม สูตรนี้จะทำทานเองที่บ้าน หรือว่าใครจะนำไปทำขายนะคะ ก็อร่อยมากๆเลยค่ะ ลองทำกันดูนะคะ
อย่าลืมกดติดตามช่องพี่ขวดพาเที่ยวเพื่อชมคลิปใหม่ๆกันได้นะครับ ขอบคุณครับ